ขอต้อนรับนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการทันเทรนด์ลงทุนทองนะครับในช่วงบ่ายนะของวันที่ 19 นะครับก็ โอ้โหวันนี้นะครับมาในหัวข้อดุเดือดนะครับทำไม Goldman Sachs นะครับถึงมองว่าทองปีหน้าจะแตะ 33,000 ขออภัย 3,000 โอ้ถ้า 30,000 นี่ขึ้นมา 10 เท่านะครับผม 3,000 นะ 3,000 โอเค แล้วก็ทักทายกันสักนิดนึงคุณอ้อมนะครับผมสวัสดีนะครับ ก็คือมีดอยอยู่เนาะนะครับ ติดอยู่ที่แถวโซนของ 43,100 นะครับ30 บาทอาทิตย์นี้หลุดไหม มีโอกาสแต่ก็ต้องลุ้นหน่อย นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ เห็นภาพของการหลุดได้บ้างครับมีโอกาสนะบอกว่ามีโอกาสนะครับแต่ถามว่าหลุดจะไกลไหมผมว่าไม่ได้ไกลมากหรอกนะครับผมก็ 43,200 400 อย่างเงี้ย ยังพอแบบเห็นได้บ้างนะครับก็แสดงว่าก็มีโอกาสแหละนะครับที่จะสามารถที่จะหลุดนะครับถามว่านี้จะย่อหรือยังไงผมมองว่า ดูทรงแล้วอะทอง มันดูน่าจะย่อมากกว่านะครับ อ่ะก็เห็นภาพแหละนะครับว่ายังไงบ้าง อีกท่านหนึ่งนะครับเข้ามาสวัสดีค่ะนะครับเข้ามาจะขึ้นต่อหรือลงต่อผมว่า ผมมองไซด์เวย์แล้วอาจจะย่อนิดๆนะครับ ปีหน้าขึ้นไหมเข้าตอนไหนดีอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เราคุยเรื่องเกี่ยวกับทำไมนะครับทองคำที่เป็น Goldman Sachs เนี่ยถึงมองว่าเฮ้ยทองจะไปต่อนะครับผมเราก็อีกท่านว่า ตอน 42,250 บาทซื้อไม่ทันไม่เป็นไรครับเราไม่เข้าแล้วนะบอกก่อนณเวลานี้อย่าเพิ่งเข้านะครับสวัสดีครับ โอเคอ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทองในช่วงนี้นะครับที่บอกว่าในฝั่งของ Goldman Sachs มีการเพิ่มคาดการณ์นะครับทองแตะอยู่ที่ 3,000 เนี่ยเพราะอะไรนะครับ ใน วันนี้นะครับผมอย่างแรกก่อนผมอ่ะ ที่เราคุยกันไว้เนาะก็คือว่า อย่างแรก1ธนาคารกลางของทั่วโลกเนี่ยซื้อทองเพิ่ม ถามว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะมันมีจุดพลิกผันอะไร นะครับที่ทำให้ธนาคารกลางซื้อทองเพิ่มเพราะว่าจากกราฟที่ลูกค้าเห็นน่ะนะครับผมก็คือว่า ในช่วงของปี 2000 น่ะ ยังไม่ได้เห็นซื้อแบบจริงๆจังๆเลยเพิ่งมาซื้อจริงๆจังๆเนี่ยช่วงของไตรมาสที่2ของปี 2022 นะครับถามว่ามันมีอะไร ต้องบอกก่อนว่า อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์เนี่ย 2022 นะครับรัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีนะครับลุกรานยูเครนแบบเต็มรูปแบบ ถามว่าในวันนั้นน่ะ ชาติยุโรปนะครับชาติตะวันออกนะครับชาติตะวันตกขอไปชาติตะวันตกนะครับผมทำอะไรกับทางรัสเซียบ้างหนึ่งคือ จะเข้ามายึดนะครับเงินของรัสเซียออกไปทั้งหมดที่อยู่ในชาติตะวันตก นั่นแหละครับคือประเด็นคือ point สำคัญมากๆคำถามคือเฮ้ยพอรัสเซียโดนยึดอย่างนั้นน่ะประเทศอื่นที่เป็นคู่ขัดแย้งของอเมริกาเนี่ยก็กังวลครับว่าเฮ้ย แล้วเงินฉันล่ะ จะเป็นยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ประเทศอื่นๆนะครับที่ เป็นปรปักษ์เขาก็เริ่มเก็บทอง นำโดยจีนนะครับนำโดยจีนนะจีนเข้ามาซื้อแบบเยอะมากๆนะครับก็ทำให้ในฝั่งของ ทองคำความต้องการทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็ถามว่ายังมีโอกาสที่ทั่วโลกจะซื้อทองเพิ่มไหมมีโอกาสอยู่แล้วครับถ้าทองถูกอ่ะเขาพร้อมซื้อ นะครับถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ซื้อบิตคอยน์ล่ะมันผันผวนไวกว่าครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วเกิดว่าบิตคอยน์นะครับโดนยึดได้เหมือนกันนะบิตคอยน์ไม่ใช่ว่าไม่โดนยึดไม่ได้นะครับโดนยึดได้ นะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวสักครู่ พี่ไลฟ์สดอยู่ โอเคสักครู่ขออภัย นะครับ ใน เรื่องของการลงทุนนะครับอ่ะไปไม่ถูกเลย นะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยถ้าซื้อทองเพิ่มนะครับแน่นอนว่าความต้องการทองมันจะสูงขึ้นครับและมันสูงขึ้นจริงๆอย่างที่เราเห็นน่ะ และสิ่งที่ผมเจอในตัวของโลก นะครับ ผมพบว่าในแต่ละปีอ่ะตั้งแต่ในช่วงของเดือน 2022 เป็นต้นมาเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าปกติแล้วอ่ะทองคำอ่ะเขาซื้อปีนึงอ่ะไม่เกินประมาณสัก500เหรียญนะครับผม500ตันนะครับปรากฏว่าในช่วงของปี 2023 นะครับซื้อมาเนี่ย 1,081 ตันนะครับแล้วก็ 2022 นะ22 นะครับ 1,081 ตัน 2023 ซื้อไป 1,049 ตัน โอ้โห เยอะอย่างนี้ยังไงนะครับเรื่องของทองมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นะครับโอเคนี่คือประเด็นแรก นะครับผม ประเด็นที่2ล่ะแน่นอนมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันครับก็คือเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นในฝั่งของการลดดอกเบี้ยของเฟด นะครับที่ ที่จะเห็นการลดดอกเบี้ยจริงๆจังๆในปีหน้านะครับคาดการณ์ว่าในปีนี้นะครับการลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเห็นอีกสัก1ครั้งนะครับ 0.25% แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะเห็นการลดดอกเบี้ยอีก ประมาณ 0.5 หรือ 1% นั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วอย่างที่เราเคยบอกนะครับว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับจะทำให้เงินเฟ้อในฝั่งของอเมริกาเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะทำให้ค่าเงิน dollar index นะครับกลับมา อ่อนค่า ถ้าอ่อนนะครับซึ่งทรัมป์ทำให้อ่อนอยู่แล้วนะครับผมทรัมป์เป็นคนทำให้อ่อนเพราะว่าทรัมป์จะปั๊มเงินเข้าระบบเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะในระยะยาวเองเนี่ยเงินเฟ้อจะเกิดนะครับนั่นจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ Goldman Sachs เนี่ยยังมองว่าทองปีหน้าอยู่ที่ 3% นะครับผมก็สอดคล้องนะครับถ้าใครบอกว่าติดอยู่ยาวๆทำไงดี ปีหน้าครับ ก็มีโอกาสสิ้นปีหน้า 3,000 ถ้าสิ้นปีหน้านะครับแตะประมาณสัก 3,000 เหรียญคำถามคือเฮ้ย ทองคำไทยจะขึ้นประมาณเท่าไหร่ นะครับ ทองคำไทยจะขึ้นเท่าไหร่ มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดครับ อันเนี้ยผมให้เป็น ไอเดียนะครับหนึ่งคือถ้าเรามองว่า 3,000 เหรียญเนาะนะครับ ถ้าเป็น ค่าเงินบาทนะครับ34บาท55สตางค์นะครับเดี๋ยวผมขยายใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าขึ้นไป 3,000 เหรียญนะครับ โอ้ เดี๋ยวปิดอันนึงก่อนเดี๋ยว Excel มันจะรวนไปซะนะครับ 3,000 เหรียญดอกค่าเงินบาทนะครับ34บาท55ตังค์นะครับเราจะเห็นราคาที่ประมาณ 49,000 สมมุตินะครับผมว่าเฮ้ยเราถ้ามันแข็งจริงๆนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็มีโอกาสอ่อนค่าบาทอาจจะแข็งนะครับสัก 32 เป็นไง ทองคำจะอยู่ 45,000 ประมาณครับประมาณ ใน 96.5 นะก็ประมาณ 45,000 เอ้า ใครบอกว่าฉันรออยู่ ก็เรียบร้อยสิครับก็น่าจะกำไรนะครับผม ก็ตอบได้ง่ายๆเลยครับสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยทองคำยังไงดี ติดอยู่หลุดไหมอาทิตย์นี้อาจจะไม่หลุดแต่ปีหน้าหลุดนะครับผม โอเค แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราลงทุนปีหน้าเราต้องซื้อเลยไหมราคานี้ดีหรือเปล่า โอ้ ก็บอกว่า ถ้าถามผมว่า ซื้อราคาไหนดีผมก็ต้องตอบว่าสิ่งที่น่าซื้อนะครับผมก็คือการย่อไม่หลุดนะครับในโซนของ 41,900 นั่นก็คือจุดที่ผมบอกเฮ้ยมันก็น่าเข้าไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง 39,000 38,000 นะครับผมยังมองมุมเดิมนะแค่ประกอบเรื่องของพื้นฐานเข้าไป โอเค ได้คำตอบนะครับ อีกท่านหนึ่งมาพูดคุยกันนะครับว่า ยูเครนคงไม่กล้ายิงพิสัยไกลนะครับ ทองน่าจะลงต่อช่วงนี้น่าเข้าซื้อที่ราคาต่อไปช่วงไหนดีอ่ะ อันนี้คำถามดีนะครับผม ก็ต้องบอกว่าถ้าในมุมของเรานะครับ ถ้าเป็นทองโลกเนาะ นะครับ ทองโลก ในทองโลกเองการย่อลงมานะครับ ในชุดของการย่อลงมาชุดเนี้ยนะครับ เราก็มองว่าเฮ้ย ถ้าไม่หลุดนะครับ 2,500 นะครับ 30 ก็น่าสนใจ แต่ต้องย่อลึกๆนะ ผมบอกก่อนนะครับ แล้วมีท่านหนึ่งว่าเฮ้ยเราสามารถอยู่ฝั่ง short ได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ผ่าน 2,625 ตอนเนี้ยนะครับ ในสิ้นวันน่ะเราให้แนวต้านตรงนั้นเลย มันมีวิธี 2 แบบครับ 1 คือเรา short ตรงนี้แหละนะครับ ราคานี้แหละ stop ก็คือสิ้นวันนะครับ 2,625 ในวัน 2,630 แค่นั้นพอครับ ทำได้แค่นั้นจริงๆ ถามว่าทำไมถึงแนะนำ short เล่นสั้นๆ เพราะว่าคืนนี้ตัวเลขที่ออกมาในฝั่งของภาคการ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยของอเมริกานะครับ ก็คาดว่าน่าจะเห็นการขยายตัวที่ดีขึ้น อาจจะเป็นการกดดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลง และอย่างที่ นี่ลูกค้าเมื่อกี้บอกว่าคือมองว่า ความรุนแรงไม่ค่อยเกิด ถามว่าทำไมถึงเห็นอย่างนั้น ผมว่า ยังไม่น่าจะเกิดเร็วนี้ เหตุผลก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่ อเมริกาเนี่ยให้อุปกรณ์นะครับในการที่ยูเครนใช้เนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับก่อนหน้านี้ก็คือให้สามารถบุกเข้าไปในพื้นที่ยูเครนได้ แล้วรัสเซียก็ตอบโต้กลับโดยการที่รัสเซียก็บุกกลับแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรที่แบบ น่าตกใจน่าผวั่นพรั่นพรึงมากกว่าเดิมนะครับผมโอเค แล้วก็มีลูกค้าถามว่า กราฟที่มี RSI นะครับมีเส้นแนวโน้มดูในเว็บไหนบ้าง จริงๆตัวของ TradingView ก็ใช้ได้ครับแต่ใช้ได้ไม่เกิน2 indicator นะครับหรือถ้าเกิดเข้า ผมเข้าใจว่าจริงๆผมไม่เคยใช้นะแต่เห็นว่ามีนะครับผมก็คือในฝั่งของ ตัว Investing แต่ Investing อ่ะบอกก่อนนะราคาทองที่เป็น spot ของเขาอ่ะ ไม่ใช่ตัวที่เราดูกันตลอดนะครับเพราะว่า spot เขาอ่ะมันมีค่าพรีเมียมมันคือเป็น Gold Future ของตลาด COMEX ราคาของเขาอ่ะจะสูงกว่าที่เราเห็นประมาณ ขึ้นอยู่กับช่วงครับ ไม่ได้เพราะว่า future จะมีราคาที่ สูงกว่า spot อยู่แล้วจาก2อย่างคือดอกเบี้ยนะครับค่าจัดเก็บแล้วก็ เวลา ที่เป็นตัวบวกนะ ถ้าท่านผมไม่แน่ใจว่ามีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูให้เลยนะครับเพราะว่า ผมว่า Trading View ใช่ผมว่าอันนั้นมีแน่ๆนะครับแต่ก็อยากให้เผื่อเอาไว้ว่าเฮ้ยถ้ามีอีกตัวนึงที่ดีกว่าน่าใช้ไหมเพราะนี่มันฟรีไง นะครับแต่ในมุมผมมันถามว่า ต้องถามว่าการใช้ indicator ตัวนี้เพื่ออะไร คือมันมี indicator หลายตัวเนาะไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็น indicator ที่ใช้ดูเทรนด์นะครับผมกับใช้ดูโมเมนตัมในตัวของ RSI อ่ะตีว่าเป็นตัว โมเมนตัมนะ ไม่ใช่เทรนด์ นะครับถ้าเป็นเทรนด์ต้องเป็นพวกของ moving average นะครับนั่นเป็นเทรนด์โอเค ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบแหละแต่ผมก็ มีไว้ให้นะครับแต่มันโหลด นานโปรแกรมเทรดอ่ะ ที่นี้ไม่ค่อยใช้ TradingView ที่เป็นนี่ด้วยไง ที่อยู่หน้าเว็บไงผมโหลดโปรแกรมมาแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้ ผมแนะนำงั้นผมแนะนำอันเดียวดีกว่านะครับ TradingView นะครับก็ใช้ง่ายนะครับ ถามว่าเฮ้ยทำไมผมไม่แนะนำตัวของ ตัว S Pen นะครับมันเสียตังค์ครับ หรือให้ผมเปิดให้ดูก็ได้นะถ้าลูกค้าอยากให้เปิดให้ดู RSI โอเคโอ้โห สี โอเคก็อยู่ตรงกลางไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงนะโอเค นี่ก็คือ มาตอบคำถามมาด้วยนะครับแล้วมาดูอีกทีนะครับว่าเฮ้ยระยะสั้นเมื่อกี้เราให้ไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่าน 2,625 นะครับสิ้นวันก็ยังดูถ้าน่าจะย่อได้นะครับน่าจะลงได้ก็ระวังกันนิดนึงนะครับส่วน ใครที่ดูในฝั่งของทองคำไทยนะครับต้องดูค่าเงินบาทก่อนวันนี้นะครับค่าเงินบาทก็กลับมาอ่อนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถามว่า อ่อนยังไงบ้างคือ ผมอะยังไม่เห็นข่าวเรื่องของการสรุป ตัวของ การประชุมนะครับของคณะกรรมการ เศรษฐกิจนะครับของนายกนะก็เลยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเก่งเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับที่ทำให้อ่อนเพราะเราก็คุยแล้วเมื่อเช้าเนาะ นะครับก็มองว่าเฮ้ยตัวนี้แหละคือสิ่งที่เป็น point หลักๆนะครับที่ทำให้มีโอกาสเห็นการอ่อนค่าได้ต่อนะครับก็ยังมองเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนมุมมอง ส่วนทองคำไทยนะครับที่เราลุ้นกันมาตลอดนะครับในฝั่งของทองคำไทยเองณเวลานี้นะครับ เมื่อเช้าอ่ะผมให้เป้านะครับผมก็คือ 43,000 กับ 43,100 ก็ยังมองมุมเดิมไม่ได้เปลี่ยนมุมนะครับ เพราะว่าทรงเขาอ่ะเป็นแค่นั้นจริงๆวันนี้ดูทรงแล้วการขึ้นยากหน่อยลงง่ายกว่า นะครับก็ระวังกันนิดนึงช่วงนี้จะไม่ค่อยแนะนำวันนี้นะครับ ถ้าทองแท่งอย่าเพิ่งเข้า stop มันไกลไปนิดนึง stop มันอยู่ 41,900 อ่ะ stop มันไกลมากประมาณสัก 1,000 บาทอ่ะ กำไรมอง200อ่ะโห อย่าเพิ่งเข้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับแล้วก็ตอบทุกคำถามเนาะ โอเคนะครับก็หากไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเราขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีครับ